1800
ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้อีเวนต์จี้มาไออีเวนต์การ์ดนี่พูดผิดอีเวนต์การ์ด Dark Mew Dark Mew Valkyrie Dark Mew Valkyrie เฮ้ย ค่อนข้าง ผิดหวัง เพราะว่าผมรอเจ้านาเดียเลหลังอยู่ก็ยังไม่โผล่มานะครับ แต่ตัวที่เราสนใจในวันนี้ก็คือเจ้าชิเอล เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมอยากได้นะ โอเค เราไปดูวิธีหาชิเอลกันดีกว่า อย่างแรกเราไปดูความสามารถของเจ้าตัวนี้ก่อนดีกว่า Dark Mill Valkyrie นะครับผมความสามารถหนึ่งเมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส 100% เพิ่มความคูณ2เท่าและโอกาส 50%ย้ายไปพื้นที่ที่ต้องการภายในแถว เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกพื้นที่ของฉันเพิ่มค่าผ่านทางตามจำนวนหรือมี 59% 4 พื้นที่ เมื่อก่อสร้าง3อาคารโอกาส 40% ย้ายไปตำแหน่งที่ยืนหลักก็คือสร้างแลนด์มาร์กเองเมื่อไม่ใช่พบฝ่ายตรงข้ามหนึ่งผัก ก็คือสร้างแลนด์มาร์คทันทีกับเตะนั่นเอง ก็โอเคนะ อันบนนะ เมื่อตกพื้นที่โอกาส 100% ก็คือบอล เอฟเฟกต์บนน่ะคือบอลทองนะแต่ล่างเดี๋ยวผมขออ่านอีกรอบไม่เข้าใจเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันโอกาสเพิ่มค่าก่อนทางตามจำนวน มี 50% ต่อพื้นที่ ก็คือ 200% ก็คือหมีด้วย บอลทองบุกหมีนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับผมมันก็ ใช้ได้อยู่นะถ้าเกิดหาได้โดยไม่แพงนะแต่ผมก็ยังชอบชิเอลมากกว่านะเพราะชิเอลเป็นหนึ่งตัวที่ผมเกลียดเพราะว่า skill มันโกงมากนะ เปิดให้หมดก่อน ผมมีอยู่ 9,000 นี่เป็นนี้ผมก็คงจะต้องประหยัดไว้หน่อยนะ ขอให้เป็นการสุ่มแล้วกัน ใช่ด้วยฮะสุ่ม แจ๋วมากๆนะฮะเป็นการสุ่ม ไปดูกันก่อน เฮ้ยมีนี้เข้ามาใหม่ด้วย ก็จะใช้ เป็นเจ้าตัวตุ๊กตานะสีทอง สีทองสีดำสีดำสีทองสีดำสีขาวแล้วก็กระทาหนึ่งอันนะครับผมเพื่อแรก อย่างละ3เลย เยอะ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  แต่ถ้าเป็นเจ้าชิเอลใช้ไข่ ไอ ปัจจัยเลื่อนเป็นช่างไอ้แท้เรียกผิดปัจจัยเลื่อน แล้วก็เจ้าตุ๊กตาทองนะครับผม ส่วนเจ้าพวกนี้มีอะไรอยากได้ไหมสำหรับผมคำตอบคือไม่ ไม่แม้แต่นิดเดียว ผมจะลองสุ่มอะไรกุญแจที่ผมมีทั้งหมดก่อนนะ ส่วนเจ้านี่นะครับผมแพ็กการ์ดตัวละครพิเศษอารีนานะเดี๋ยวดูซิมีอะไรบ้าง มีเม่นที่อยากได้ตัวหนึ่งโอเค ก็ยังคงเป็นตัวเดียวที่อยากได้ กิจกรรมการเล่นนะครับผมมีแบบรางวัลชนะครั้งที่1ก็คือเล่น1ครั้งก็ได้ไปเลย1ซองแล้วก็ทัวริซึมเกาะนั่นเอง เราไปลองเปิดขำๆดูก่อนไหม ผมขออนุญาตหมุนลูกบาศก์ก่อน ถามผมว่าอยากปิดไหมคำตอบคือไม่ ไม่ <laughs> ได้ชีเอล ว่ามันไม่ให้แน่เลยวะ จะสุ่มทีละ50เพชรดีไหม สุ่มไปเล่นสัก1,000เพชรไหมล่ะถ้างั้นอ่ะโอเคสัก1,000เพชรนะ ไปเริ่มกัน ได้ใช้เจ้ากุญแจฟรีก่อนนะ เฮ้ยหมาออกมานี่ของตัวอะไรวะผมลืม แต่เราไม่สนใจนะเพราะเราไม่อยากได้ ยังไม่โผล่มานะฮะ เจ้าปัจจัยเรื่องของชีเอล เฮ้ยแต่คุณไอ้คาถาของไอ้ตัวนั้นมา โอ้หมดเกือบครึ่งแล้วยังได้แค่ใบเดียวเอง โอ้ยกดผิดไปกด10เพชรโอ้ แย่มาก เจ้านี่ตุ๊กตาสีทองไอ้ตุ๊กตายังไม่ออกเหมือนกัน แย่นะ แย่มากๆว้า ไม่ได้อะไรเลยนะฮะ ไปกดเล่นสัก2ครั้งไป มีขาวเอ้ยตุ๊กตาขาว 50,000 สีขาว ชุด ขนนก กล่อง50เพชร 50,000 มีไอ้ตุ๊กตาดำ 50,000เราไม่ได้ของซ้ำเลยอ่ะ แต่ไอ้ตุ๊กตาสีดำไม่ได้เยอะอยู่นะ ได้สีขาว สีดำ ได้เสื้อขาดตัวเดียว อ่ะ เสื้อครบไปดูกันแล้วเราปิดตัวอะไร เฮ้ย ไอแถบไม่ขึ้นแล้วไม่ปิดเหรอ เฮ้ย อ๋อ เสื้อคนละตัวเหรอ อ๋อ เสื้อคนละตัว ตัวนี้ยังไม่มีนี่ เราปิดก็โอเคอยู่ เรายังไม่มี เจ้าพวกนี้ไม่อยากปิดเลยฮะ ไม่อยากได้ นี่อะไรไม่มี แลกกัน1,000เพชรคุ้มไหม ก็โอเค ราชินีเพลงล็อก ที่นี่ก็ผมก็เคยเจออยู่นะ ผมก็โหดอยู่ แต่ชีเอลไม่มีความหวังแม้แต่นิดเดียวนะฮะ <laughs> มันคงเป็นตัวที่หายากเกินไปสำหรับผม ไป ต่อกันอีก 7 ครั้งนะครับ ไม่เอาตุ๊กตาได้แล้วอ่ะ อ๋อ ว่าจะแย่นะหรือ อุ้ยเกิน อ๋อไม่เกิน โอเคนะครับผม ได้เจ้าอะไรมาอีกวะเมื่อกี้ นี่เหรอ ก็คือผมว่าน่าจะหมดมากกว่า 2,000 นะอีเวนต์เนี้ย แล้วเราเอาไงดีกับชีวิตวะเนี่ย เดี๋ยวผมคิดแป๊บหนึ่งนะ เอ้ย อันนี้ได้ครบแล้วดีกว่า แล้วนี้อันนี้คืออะไรเนี่ย ส่งโกโคเวอร์ โอ้โห จะไปส่งให้ใครวะ ดับเบิลก็น่าสนใจ ผมจะทำดีไหมวะทุกคน โอเค ทำให้ทุกคนดูอีกสักพันเพชรก็ไม่เป็นไรเนาะ มันมีการันตีได้กล่องสีทอง เอ้ย สีแดงหรือเปล่านะ เดี๋ยวดูก่อน ได้ 100M มาด้วย G100M มีไว้นี้นะครับ เราได้กล่องสุ่มแจ็คพอตมา อันนี้จะเป็นกล่องแจกฟรีนะ โอเค ได้แพ็กเกจ30 แล้วก็นี้5อันนะครับผม เมื่อครบ 1,000 เพชรแล้วมั้งผมว่า ไม่ได้อะไรเลย แล้วก็ ไม่น่ามีอะไรแล้ว โอเค ไปสุ่มกันต่อ ใช่เสื้อนี้ป่าวะ อ๋อ คนละตัวอีก ระเบิดแตงโม แอคการ์ด30เจ้าหมาน้อย นางฟ้าสีขาวตุ๊กตาจะเรียกตุ๊กตาไปเรียกนางฟ้าเนี่ย มันมีปีกกันเนาะเรียกนางฟ้ากันเฮ้ยขนนกครบแล้วนี่ ไม่ครบ What the fuck ครบดิ เราเจอนี่แล้ว แต่เราอย่าเพิ่งแลกนะครับเพราะว่าถ้าเราแลกก่อนตุ๊กตาสีฟ้าเราจะหมด เสื้อตัวนี้ขาดหนึ่ง ตัวนี้ก็ขาดหนึ่ง ทีเอลผมไม่มีเปอร์เซ็นต์จะได้เลยว่ะ เศร้า อยากได้ชีเอล โอเคได้มาแล้วหนึ่งตัว ขนนกก็น่าจะปิดอีกตัวหนึ่งเอ้ยขนนกมีครบแล้วนี่หว่าไอเวนนะนก อุ้ยตุ๊กตาทองทุกคน เอาเรื่องว่ะเฮ้ย70เพชรน่ะ ตาดำ กล่องไม่เอา อุ้ยทองสองตัว เฮ้ยทำเป็นเล่นไป เฮ้ยทำเป็นเล่นทำเป็นเล่นไป เอาเรื่องว่ะเฮ้ย เอาอีกแล้วมันอยากให้ผมทำอย่างเงี้ย ผมไม่อยากทำเลยเดี๋ยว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  <laughs> monster ด้วยเลส monster มาด้วย ไอ้กล่องที่จะแจกมาทำว่าเขือแล้วทำไมไม่ให้อะไรเนี่ย เราดูซิเราแลกอะไรได้มาสองตัว เอาได้ตัวเดียวเลยไอ้เวนเลย แล้วขาดคาถาสามอัน โอ้ผมว่าผมมีเปอร์เซ็นต์ปิดตัวใหม่อะเนี่ย เอาต่อเลยดีกว่า <laughs> เริ่มแล้วเริ่มโลภแล้วตอนแรกกะไว้1,000เริ่มเป็น2,000แล้ว ไม่เป็นไรทำไปทำไป ทำไปทำไป อุ้ย ไอ้นี่เด็กคนนี้แน่คุณเฮ เอ้าได้2ใบแล้ว เสื้อเกินแล้ว ครบแล้ว อีก500เพชรนะครับนกก็ครบไปแล้ว เราได้2ตัวเลยเหรออุ้ยปัจจัยสีทองมาทุกคน นี่เปอร์เซ็นต์ผมจะได้ชีเอลแล้วว่ะ ชีเอลน้อย เอาไหมไหนๆก็ลงทุนมาแล้วเราตามหาชีเอลกันหน่อยดีกว่ามา สีทองครบแล้วนะครับผมเราไปดูก่อนเราแลกตัวอะไรได้บ้างเอ่ย ผมว่าผมน่าจะเปิดได้5กล่องนะ สุ่มแจ็คพอตนะ นี่ไง อ๋อได้10เพชรก็ยังดีว่าต่อชีวิตได้หน่อยหนึ่ง เตอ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  ตอนนี้เรากดได้4ตัวเลยนะฮะท่านผู้ชม <laughs> แล้วผมอยากกดไหมคำตอบคือไม่ สีดำนี่คือ กดได้2ตัวเลยสีดำมีตัวอะไรบ้างวะเดี๋ยวผมไปขออนุญาตไปดูก่อน สีดำมีเจ้านี่อีกตัวหนึ่งอ่ะเก็บไปดูเจ้านี่ก่อนดีกว่า ผมจะทำให้ครบก่อนนะแต่ผมยังไม่แลกนะผมจะแลกเจ้าชีเอลตัวเดียวนะแต่ตัวที่เหลือผมจะถามคนดูใน stream คืนนี้แล้วกันเพราะผมไม่รู้ว่าตัวไหนโหดสุดอะว่าตัวไหนเหมาะกับการเล่นมากสุดแลกไปมันก็ไปอยู่ในคลังของสะสมผมไม่ได้เล่นเปล่าๆนะ ราชินีเพลงล็อกเนี่ย น่าสนใจนะแต่มันใช่มีสีทองเนี่ยมันติด GL ผม ขอประแจเลื่อนหน่อยฮะ ขอประแจเลื่อนหน่อยฮะ ขอประแจเลื่อนหน่อยอุ้ย ได้เจ้านี่มาว่ะทุกคน ไม่บอกว่าผมจะปิดตัวใหม่อะ โอเค สีทองเราได้6ตัวแล้วแลกได้แล้ว1ตัว โอ้ยได้เกิน6แล้วว่ะ อุ้ย สีทองมันแจกเยอะจังอะฮะ ได้เจ้าหมามาอีกตัว นางฟ้ามาเพียบ ยังมาอีก โอ้โหเต็มแล้วนางฟ้าน่ะพอแล้ว สีทองอีกแล้ว สีทองค่อนข้างเยอะนะตอนเนี้ยโอ้โห ผมว่าผมแลกได้2ชุดแล้วแหละ สีทองอ่ะ งั้นเรา แลกก่อนเลยก็ได้มั้งสีทองเราต้องใช้กี่อันวะ ใช้6อันแล้วเรา2ตัวเอ้ย เดี๋ยว1 2 3ถ้าเราผมจะแลกสีทองหมดมันก็ต้องใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย งั้นอย่าพึ่งดีกว่าผมแลกตัวที่มันเหลือๆก่อนดีกว่า สีดำน่าจะแลกเจ้านี้ได้เลย แล้วก็เจ้านี่ก็แลกได้เลยนี่ เพราะผมยังเหลือสำหรับแลกอีกตัวที่ยังไม่มี ไหนไปดูสิ ตัวที่ยังไม่ได้ก็คือ ได้แล้วเจ้านิโคนะครับที่ผมยังไม่ได้นะ แล้วก็เจ้านี่ ไม่เป็นไร แต่สีทองอ่ะ ผมแลกได้แล้ว1ตัว แต่ตัวที่ผมไม่อยากได้สีเพลงล็อก ขนนกอีกแล้วพอแล้ว อยากได้ก็ ไอ้ประแจเลื่อนหรือว่าทาก็ได้สักอันหนึ่งให้เขาหน่อย ชุดอีกแล้วไม่เอาแล้ว ว่า โดนเป็นหมื่นแน่เลยฮะอีเวนต์เนี้ย จะเอากี่หมื่นกันฮะเนี่ยอีเวนต์เนี้ย โอเคได้แม็กตัวโอ้โหตัวนี้ไม่ได้50เพชร โอเคได้2อันแล้วขาดอีกอันเดียว50เพชรน่ะ ผมขาดแค่อันเดียวเองให้ผมหน่อยนะ โอเคผมปิดบาร์ทุกคนดีใจกับผมหน่อย <laughs> ยาฮูผมปิดเว้ยเฮ้ยแคปก่อนนะ แต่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  โอเคผมปิดเป็นที่เรียบร้อยนะผมขออนุญาตไปดูสักครู่หนึ่ง ว่าผมน่าจะแคปรูปไม่ติด ไม่เป็นไรเราเปิดไปดูในคลังเราก็ได้ ใครเป็นงอวะ นี่นะฮะเจ้าตัวใหม่ ปั๊บ โอเคผมปิดเป็นที่เรียบร้อยจำว้าว ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันสตรีมคืนนี้บ๊ายบาย
ดูจบแล้วกดติดตามให้ด้วยสิวะขอบใจบายรักนะ